เป็นส่วนหนึ่งอีกแล้ว
อ๋อ ผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากนะครับที่แพรว
PraewCharity
Charity นะครับได้เชิญมาร่วมมาแล้วก็ให้พวกเรานะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งเล็ก ๆ ในการทำบุญนะครับก็ดีใจมากๆนะครับ
เห็นว่ามีทำกระบอกน้ำด้วยไหนมีใครแบบ spoil หน่อยได้ไหมว่าเป็นยังไงมีความน่าสนใจยังไงบ้างคะ
ผมเห็นของพี่บอสพี่บุ๊กแบบน่ารักมากครับกระติกน้ำ spoil หน่อยเป็นยังไงลายที่วาด
ก็เป็นลายที่ตั้งใจมากครับ ตอนนั้นก็inspire หลายๆอย่างออกมา บอกเลยว่าใครได้ไปก็คุ้มครับเพราะว่าเกิดมาไม่เคยวาดรูปเลยครับ มีชิ้นเดียว ไม่ซ้ำกับใครด้วย
ผมก็จะเป็นเหมือน เขียน message เล็กๆ ฝากไว้บนกระบอกน้ำด้วย ประมาณนั้นครับ
คู่นี้
ก็วาดออกมาจากคือเราช่วยเหลือคนที่โรคหัวใจ วาดออกมาจาก ในสิ่งที่น่าจะ เป็นเกี่ยวกับหัวใจแล้วก็วาด signature ของเราด้วย
พี่ซีพูดดังๆนิดนึงครับ
ของผมก็เหมือนกับของซีเลยครับก็คือคอนเซ็ปต์เราคือ Praew Charity ก็คือหัวใจฉะนั้นเราก็วาดอะไรที่เกี่ยวกับหัวใจลงไป แล้วก็ใส่ความเป็นตัวของตัวเองกับของเราด้วยแล้วก็ความเป็นของเองที่แฟนคลับเขาเห็นของเราด้วย ประมาณนี้
สาวๆดีกว่าค่ะ เป็นกำลังใจและการส่งกำลังใจให้กับหลายๆคนที่จะมาร่วมบริจาคด้วยค่ะ
ค่ะก็ในฐานะตัวแทนซิซี่นะคะ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็มาร่วมประมูลกระติกน้ำที่พี่ๆได้ช่วยกันวาดนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับโชว์ที่พวกเรานำมาให้ แล้วก็มีความสุขกับการทำบุญด้วยกันค่ะสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอขอบคุณทาง Charity ที่จัดงานดีๆขึ้นมา แล้วก็มาเชิญพวกเราให้มาร่วมโชว์แล้วก็ร่วมทำบุญด้วยกันขอบคุณมากเลย
ครับ
ในสาวๆอยู่ตรงกลางแล้วอัปเดตสาวๆก่อนตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างอย่างซิงเกิลที่ปล่อยไปเนาะก็ยังมีกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีอย่างต่อเนื่องเลย
ค่ะก็ตอนนี้ซิงเกิลล่าสุดของเราก็คือเพลงที่ได้นำมาโชว์ในงาน Praew Charity นะคะก็คือเพลงพิสูจน์ค่ะแล้วก็ เร็วๆนี้อาจจะมีอะไรหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ค่ะเชื่อไม่ค่อยได้
หายเหนื่อยไหมเห็นแฟนๆแบบเล่นใน TikTok กันเยอะแยะเลย
ค่ะก็ดีใจมากๆที่ทุกคนชอบนะคะ แต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่าถ้าเต้นค่อนข้างยากเต้นตามไม่ค่อยทันนะลูกก็นำ feedback นั้นมาปรับปรุงแก้ไขก็หวังว่าทุกคนจะเต้นตามได้ในซิงเกิลต่อไป
อย่างซิงเกิลถัดไปมีวางแผนไว้ยังไงบ้างจะเป็นแนว dance ไหมหรืออะไรยังไง
ก็ซิงเกิลต่อไปก็เราก็อยากให้ทุกคนสามารถร้องได้เต้นตามได้กับพวกเราได้มากขึ้นนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยมีเซอร์ไพรส์พิเศษ มากๆ อยากให้ทุกคนได้ติดตาม <laughs> ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
โอเคโอเคโอเค
อันนี้เห็นมีสองสาวได้เล่นซีรีส์ด้วยเป็นไงตอนนี้มันแบบเข้มข้นมากเลย
คนร้ายค่ะคนนี้คนร้าย
นี่ค่ะนี่คนร้ายค่ะ
ยังไง
อย่ามาค่ะก็ feedback ค่อนข้างดีก็ดีใจที่ทุกคนชอบนะคะ แล้วก็ติดตามกันไปจนจบเลยนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาเกินครึ่งทางแล้วก็ยังไงดีคะคุณมีน
ก็ฝากด้วยละกันนะคะยังไงก็ งานนี้พวกเราเต็มที่มากๆ แล้วก็ดีใจนั่นแหละที่ไอบอกที่ทุกคนแบบให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ไปลุ้นกันกับมีนนะคะ ว่าจะรู้ไหมว่าใครเป็นคนสนับสนุน
สองสาวที่เหลือค่ะฝากวงหน่อยแฟนๆจะติดตามเราได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างลูก
ติดตามวงได้ทาง IG นะคะ ก็ @jessie Girl Group แล้วก็ทาง YouTube ของ GMMTV ค่ะ ก็จะมีอะไรมาเรื่อยๆเลยค่ะก็ฝากติดตามค่ะ
โอเค อ่ะมาสองหนุ่มของนู้นก่อน
ครับ
เพื่อนฝากไปดิ
เดี๋ยวเขายังไม่ได้ถามเลยเขาถามก่อน โอ้รีบตลอด
อ่ะมาใน part ของซีรีส์ของเราบ้างพวกเราเป็นไงบ้างคะเริ่ม on air ไปหลาย EP แล้วเนาะ
ได้ไปเท่าไหร่
เมื่อวานเป็น EP ที่ 5 ครับผมแล้วเดี๋ยว EP ที่ 6 อาจจะมีร่วมกิจกรรมแล้วก็ไปดูในโรงด้วยกัน
ใช่ใช่
ใช่ใช่รู้ไหมเนี่ยรู้เรื่องไหม
รู้
รู้อยู่
เขาลงคิวให้ผมแล้ว
โอเคโอเคโอเคก็ตอนนี้ก็เดินทางได้ว่ามาถึงเกือบจะครึ่งทางแล้วในซีรีส์เรื่องคาธได้ว่า น่าจะได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่
แปลกใหม่
เนาะของพวกเราที่เล่นกันไป แล้วบอกเลยว่ามันจะเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆครับผม
ใช่
ต้องห้ามพลาดแล้วก็ฝากติดตามด้วยครับ
คิดว่าเข้มข้นแล้วแค่ EP 6
อ่า
ยังมีมากกว่านี้อีกเยอะ
ใช่ครับผม
ครับผมแล้วก็คุณจะฝากอีกไหมเพลงคุณอะไรเงี้ย
ก็ฝากเพลงที่ร้องไปด้วยครับท้องฟ้ากับแสงดาวแล้วก็มีเพลงข้างๆ และที่อยากฝากมากๆคืออยากฝากเพลง Safe House ครับผม Save Our Memory in This House ที่อยู่ในบ้านซีซั่น3นะครับผมตอนนี้ซีซั่น4อยู่ถ้าใครว่างก็สามารถไปดูในไลฟ์ได้
ครับผม
อ่าฮะครับผม
อย่างคู่เราหลายๆคนแบบเราชอบแกล้งกันนะในซีรีส์แล้วก็แบบมีแบบไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาแอบรักเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ในซีรีส์เป็นยังไง
แอบรักอะไรกันใช่ไหม
spoil คู่เราหน่อย
spoil หน่อย
คือถ้าเป็นใน EP เนี้ยอาจจะยังไม่ค่อยรู้ใจตัวเองเท่าไหร่
อืม
ใช่แต่ใน EP จะต่อไปไม่รู้เลยพูดไม่ได้
ครับ แต่ผมบอกเลยว่า EP หน้า peak มากมาก
ใช่
peak มากมากๆอยากให้รอเกาะจอดูกันเลยบอกเลยว่า peak มากครับ
กอดจอดูอย่างนี้ก็เมื่อยเลย
ไม่ใช่ก็แบบดูแบบดูพร้อมกัน
อย่าพลาดสายตา
ทุกคนว่าผมเหนื่อยไหมทุกคนว่าผมเหนื่อยไหมครับผมขอบคุณครับ
ฝากติดตามหน่อยลูก
อ่ะนิโอฝาก
ผมก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่องคาธด้วยนะครับ ทุกวันศุกร์2 ทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ทางวิวนะครับ4 ทุ่มครึ่งนะครับ
ครับผม
ดูกันเยอะๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ
มาขอสักหน่อยลูก อัปเดตหน่อยลูก เป็นไงบ้างคะช่วงนี้
อัปเดต
ครับ
บอกเข้าไปเรามีอะไรบ้างบอกเข้าไป
ก็ปลายปีครับ
ปลายปี
เอ้ย
ปลาย
ปีหน้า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 ครับ ก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์เล็ก
มีเซอร์ไพรส์นะมีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์
ๆอยากให้ฝากติดตามครับพวกเรานะครับปีหน้า
ไม่นานไม่นานเกินรอครับแบบว่ารับรองว่า พูดอะไรมากไม่ได้อะเนาะพูดว่า spoil อ่ะพูดมากก็ไม่ได้เอาเป็นว่า
ปีหน้าแล้วกัน
มันแบบว่าตุ้มตามบ้างบ้าง
แล้วไลฟ์สไตล์ตอนนี้เห็นว่ามีออกกำลังกายด้วยมีความชอบยังงอแงอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ออกแล้วฮะเดี๋ยวนี้ออกแล้วเดี๋ยวนี้ออกแล้ว
เอาหนักกว่าผมอีก
เพราะว่าโดนดุทุกวัน
แสดงว่าตอนนี้ก็ช่วงฟิตไปก่อนใช่ไหมไว้รอ
ใช่ครับใช่ ฟิตรอฟิตรอ รอโอกาสที่มา
แฟนคลับไหมที่เขาแบบรอติดตามผลงานเรา
ก็อยากจะบอกแฟนคลับทุกคนครับว่าอดใจรอนิดนึงพวกเราก็คิดถึงทุกคนแล้วก็พวกเราจะรีบผลิตผลงานออกมาให้ทุกคนได้รับชมครับผมบอกเลยว่า
ครับ
โอเคครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่หมอจะฝากอะไรไหม
ยังไงล่ะ
เขาถามก่อน
สำหรับคู่นี้ก็กำลังเข้มข้นเลยเนาะ EP ล่าสุดก็มีแบบหวานๆกันอยู่แล้ว
ครับ
ยังไงบ้างเอ่ย
ก็ เดี๋ยวต่อไป 90 42 ก็จะ มีเข้มข้นขึ้นกว่านี้ แล้วก็ เรื่องมันก็จะดำเนินไปค่อนข้างที่จะเร็วแล้ว ครับต่อจากนี้ก็เดี๋ยวรอให้ทุกคนติดตามดูแล้วกันว่า เรื่องจะเข้มขนาดไหน แล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณกับทะเลจะเป็นยังไงต่อไป แล้วก็รวมถึงตัวละครอื่นๆในเรื่องด้วยครับ
ก็ฝากดูใน GMMTV ด้วยครับ ทางช่อง YouTube หรือว่า GMM25 ก็ได้ครับ ตอน2 ทุ่มครึ่ง ฝากด้วยครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งก็ฝากเพลงประกอบซีรีส์ด้วย ตอนนี้ปล่อยมา 4 เพลงนะครับ ก็ ใช่ปล่อยมา 4 เพลงแล้ว เป็นเธอใช่ไหม The Key แล้วก็เพลงของน้องอินดี้นะครับ แล้วก็เพลงผมปล่อยวันนี้ครับ ชื่อเพลง By My Side ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
มีเพลงเยอะขนาดนี้มันจะมีแฟนมี fan meet อะไรไหมคะ
ก็
ผมว่าต้องรอดู
ต้องรอดูดีกว่า
ต้องรอดู
ท้ายฝากผลงานเลย ฝากติดตาม
ก็ฝากติดตามทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ Vice Versa รักสลับโลกนะครับจะออกทุกวันเสาร์เวลา2 ทุ่มครึ่งนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ของช่อง GMMTV ได้เลยนะครับ เพลงประกอบซีรีส์ก็สามารถดูได้ทาง GMMTV Record นะครับ